สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MrMoo Channel นะครับคลิปนี้นะผมจะพาทุกคนมาทำการลบประวัตินะครับผมการค้นหา นะครับผมลบประวัติการค้นหาใน Google Chrome นะครับใน Google ของเรานะครับผม ว่าเราใช้โทรศัพท์ร่วมกันกับแฟนหรือว่านู่นนี่นั่นนะครับเราจะ ไม่ให้แฟนหรือว่าไม่ให้ใครที่เล่นโทรศัพท์ ต่อเราเนี่ยกับเราเนี่ยในครอบครัวเราเนี่ยมาเห็นประวัติการค้นหาเพื่อว่าจะไปค้น อะไรต่างๆนะโอเคเดี๋ยวจะมีวิธีการขั้นตอนการทำไงเดี๋ยวผมจะพาไปทำก่อนที่จะไปทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งให้MrMoo Channel ด้วยนะโอเคนะครับ ทีนี้นะครับให้เราไปที่ Google Chrome เลยนะครับผมใครมี Google Chrome ก็เข้า Google Chrome เลยนะครับปึ้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับผม ใครมาอยู่หน้าไหนก็ให้ไปตรง Home ก่อนก็ได้สมมติอยู่หน้านี้นะครับดูเงินดอลลาร์ใช่ไหมก็ให้ไปหน้า Home ก่อนปึ๊ดนะครับผมให้มันอยู่หน้า Google แบบนี้นะครับ โอเคหลังจากนั้นครับให้เราไปดูประวัติการค้นหาเราเลยไปที่จุด3จุดตรงนี้นะครับผมมุมบนขวาเลยนะครับกดเลยตึ้งนะครับ หลังจากนั้นให้เราไปที่นะครับผมประวัติการเข้าชมนะครับหรือของใครมันเป็นประวัติการค้นหาก็เหมือนกันนะผมนะโอเคให้เรากดไปตรงนี้เลยนะครับกดที่ประวัติการเข้าชมเลยนะครับกดปื๊ดเข้าไปนะครับทีนี้นะครับ เราก็จะเห็นการประวัติการค้นหาของเราเลยครับว่าเราดูอะไรบ้างอะไรต่างๆนานาครับผมนะก็มีเยอะเลยนะครับผมก็เราค้นหากี่วันก็มีเท่านั้นนะครับผมแสดงเพิ่มเติมนะครับมีเพียบเลยนะครับโอเค หลังจากนั้นครับให้เราทำการลบเลยนะครับผมสมมุติว่าผมค้นหา Mac รุ่นชิป M2 ใช่ไหมจอเปิดตัวเร็วนี้ใช่ไหมล่ะก็กด X ตรงนี้เลยตึ๊ดนะครับผมก็ลบออกแล้วนะครับผมหรือว่าไลท์นะครับ ตึ๊ดนะครับก็ออกแล้ว ทีนี้เราอยากทำการลบให้หมดเลยนะผมนะเราไม่อยากเอาประวัตินั้นไว้แล้วนะครับผมนะ อยากเอาออกให้หมดเลยมากดทีละอันแบบนี้มันช้าเกินนะครับผมให้เราไปที่ ล้างข้อมูลการท่องเว็บข้างบนนี้นะครับผมนะตรงที่เมาส์ผมชี้นะครับผมกดเข้าไปเลยปึ๊ดนะครับผมนะ ทีนี้นะครับผมมันก็จะนะครับ เนี่ยช่วงเวลาชั่วโมงที่แล้วเห็นไหม ก็จะช่วงเวลาไหนนะครับผมทั้ง4สัปดาห์หรือว่า24ชั่วโมงหรือว่า7วันที่แล้วหรือว่าตั้งแต่ต้นก็ได้นะครับให้เรากดล้างปึ๊ด ล้างปึ๊ด เห็นไหมฮะ ทีนี้มันก็ยังไม่หมดใช่ไหมให้เรากดล้างข้อมูลอีกนะครับก็ เอาตั้งแต่ต้นเลยก็ได้นะครับหรือว่าเอาสัปดาห์เอา4สัปดาห์นะครับ1เดือนนะกดล้างเลยปึ๊ด หน้าที่คนชมก็จะปรากฏแบบนี้นะครับผมนะประวัติการเข้าชมนะก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับก็ลองเข้ามาที่จุด3จุดอีกครั้งครับ แล้วก็ไปที่ประวัติการเข้าชมนะครับไม่มีแล้วนะครับผมนะเวลาเราเข้าเว็บหรือว่าเข้าอะไรไปค้นหาอะไรต่างๆนะครับผมนะเวลาแฟนอยากมาค้นหาหรือว่ามาดูประวัติของเรานะไม่อยากให้ค้นหาก็ลองเอาวิธีนี้ไปทำตามแล้วกันครับผมโอเคนะครับทุกคน สำหรับวิธีการ ลบประวัติการค้นหาใน Google นะครับผมนะ ถ้าท่านใดคิดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้MrMoo Channel ด้วยเด้อโอเคนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาทุกๆคนไปก่อนสวัสดีครับ